Hello everyone, is today I show you same I promise, yeah, about making food salmon tradition salmon from the mountain. Mean my husband, okay? And now I have to speak Norwegian. Hallo alle sammen, som jeg gjør det, som jeg prøver, lover til dere at jeg skal ta ny film som er tradisjon mat fra Morten, min mann, lage sånn lakk, tradisjon lakk, bakke lakk inni ovnen. Så kanskje kan han bruke nå? Nå du må snakke. Du må snakke not på det, på det.
Her, da blir det laksefilet først. Ta ut den her.
Så jeg snakker thai, ok? ก็ทุกสวัสดีค่ะทุกคนพี่ก็มาทำตามสัญญานะคะ ก็คือวิธีการทำปลาไซมอนอบเนยนะคะเป็นอาหารท้องถิ่นของนอร์เวย์นะคะ เป็นอาหารท้องถิ่นของนอร์เวย์หรือท้องถิ่นของตามบ้านเกิดของเขานะคะ นี่คือวิธีการทำนะคะ ก็ใช้ปลาไซมอนยี่ห้อซันมานะคะ ยี่ห้อซันมา Du må snakke så hvordan jeg
Ja. Og ta ut filet først. Kaste rask.
Bare katte jeg fått. Så jeg lager film og gjør det etterpå.
Sånn. Skjære i passende biter.
มาเอาออกมาแล้วนะคะปลายี่ห้อซันมานี้ใช้ทำชูชิได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นปลาที่อร่อยมากและเป็นเนื้อปลาที่ไม่มันนะคะ ไม่มัน Du må snakke også.
Ja.
Salma laks er veldig bra og kan lage sushi også.
Ja.
Den der det er ikke fett. Salma laks er spesial laks.
Veldig god laks.
Veldig god laks. Kan spise sånn også.
Ja, du spiser.
นี่นะคะ
Sånn.
พี่จะกินให้ดู
Og så må jeg bare få skylla av fingrene mine.
อ่ะ ทำแบบชูชิได้เลยนะคะ กินดิบได้ด้วยนะคะ คือแบบปลาซันมาลักเป็นปลาที่สดมากนะคะ มันจะแพงหน่อย
Sånn.
คือสามีก็จะชอบกินยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็มีที่รองนะคะ นี่คือที่รองนะคะ Bruker inni oven hvor mange du må åpne oven først.
Ja, ovnen skal stå på 180 grader.
Bare 180 ก็ได้
Ja.
ใช้ก็เปิดตู้เตาอบนะคะ ไม่ต้องใช้ลมนะคะ ไม่ต้องใช้ลมนะ คะ
Jeg må ikke borti her nå.
เตาอบไม่ต้องใช้ลม 180 องศานะคะ มันก็แล้วแต่ตู้เตาอบของบ้านของแต่ละคนอีกนะคะ แต่เตาอบบ้านพี่มันร้อนค่ะ ร้อนเร็วมาก ก็เลยต้อง
Og så må vi ha masse smør.
แล้วก็เนี่ย ค่ะ
Masse smør.
มีถาดนะคะ
Flyt.
ถาดสำหรับรอง แล้วก็รองเขาเรียกอะไรวะ ภาษาไทย
Nei, jeg skal la ligge nå.
ฟอยล์เหรอ Du må se hva heter den.
Aluminiumsfolie.
Sånn.
Og så
Masse smør.
Masse smør.
Og så skal vi ha krydder.
ก็นี่นะคะก็ลองไอ้กระดาษฟอยล์ก่อนนะคะ
Skal vi ha krydder.
เพื่อ
Da skal vi ha
เราจะได้ไม่ต้องล้างมากนะคะ ไอ้แผ่นเนี่ย เพราะว่าปลาลักปลาไซมอนมันจะติดนะคะ ถ้าเราจริงๆบางคนเขาก็ใช้ถาดไปเลย ก็ได้ แต่ว่า
Så jeg har rota her, da. Skal vi se.
บ้านพี่อะพี่ขี้เกียจขัดค่ะ
Sånn.
พี่ก็เลยต้องใช้เอาใบไอ้กระดาษฟอยล์นะคะรองมันจะได้ไม่ ก็ได้ล้างง่าย คือมันล้างง่ายด้วยนะคะ มันได้ไม่ติดแล้วก็มันก็สะอาด
Sånn. Og så skal vi ha litt salt.
ด้วย
Hvor har vi salt hen, da?
ซอสเหรอ นี่
Jeg skal bare ha litt. Nei, vi trenger ikke salt, vet du. Vi har jo salt. Ikke salt.
เนี่ยเอานี้ ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
Da skal vi ha
เดี๋ยว
basilikum. Vi skal ha sitronpepper. Og vi skal ha ramsløksalt. Laget av fruen i huset.
อือหือ
Spesialitet. Så.
แล้วใส่กัสโซมัสด้วยไหมอะ
Masse krydder på fisken.
ก็เขาก็ทำอย่างนี้นะคะ ก็ดูนะคะ ก็มีไอ้นี้มันเป็นเครื่องปรุงนะคะ ก็คือไอ้กะเพราแห้งเราเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นกับเพราแห้งเขาเรียกคลีดเดนะคะ ที่นี่เขาเรียกคลีดเดก็คือเครื่องปรุงนะคะ
Og ramsløk.
แล้วก็มีพริกไทยผสมนะคะพริกไทยผสม มันเป็นพริกไทยผสมมะนาวพริกไทยผสม
Sånn.
มันเป็นเครื่องปรุงนะคะพริกไทยผสมมะนาวกระเทียม
Kan vi legge vi oppi
อะไรทุกอย่างนะคะ
langpanna her.
นี่คือเลมอนเขาเรียก lemon pepper นะคะ
Og så legger jeg litt avstand.
แล้วก็ใส่ลงไปนะคะเขาบอก แล้วก็
Skal vi legge
ใส่ลงไปแบบนั้นนะคะ
sånn. Godt med smør.
ค่ะ แล้วก็มีอีกเครื่องปรุงหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้ที่พี่ทำเองที่พี่ทำคลิปโชว์ไปแล้วนะคะ ก็คือร่ำเลิกนะคะ หมายถึงว่าไอใบกุ้ยช่ายป่าที่พี่ไปเก็บมานะคะ แล้วก็มาทำเป็นเครื่องปรุงสำหรับฝรั่งนะคะ ที่พี่ทำโชว์ไปแล้วนะคะ นี่นะคะ
Sånn, så skyller fingrene.
เนี่ยค่ะ ก็พี่มาทำให้ใหม่นะคะ เพราะว่าโดนลบไป2คลิปคลิปที่แล้วมันไม่สมบูรณ์ค่ะ ก็เลยทำคลิปให้ใหม่นะคะ ว่าวิธีทำเป็นยังไงก็ให้พ่อครัวเขามาทำว่าแหละเล็กพอโซ
Sånn. Jeg tenkte jeg skulle bruke samme fjøla til å skjære grønnsaker på.
นี่พ่อครัว มา
For samme kniven.
sida og andre sida
Sånn, så må vi ha litt krydder på andre sida òg, og da tar jeg litt gastromat.
แล้วก็อย่าลืมลุงอ้วนนะคะ ลุงอ้วนได้ข้อเลยลุงอ้วน นี่กาสมาร์ทค่ะกาสมาร์ทเนี่ยค่ะ
Gastromat.
ไม่ต้องแบบ เราไม่ต้องไปซื้อให้มันยุ่งยากนะคะ เครื่องปรุงที่เหมือนที่พี่ บอกนะคะ
Nei, vi må ha litt krydder på sida her òg. Litt ordentlig med krydder. Litt basilikum her òg.
Jeg liker den best egentlig.
Ja. Men nå begynner det å bli for mye ramsløken da.
Den også litt.
Her, ja.
น้ำเหลือกค่ะไปมีเลย
Sånn, ok, litt aromat da. Da må det jo være bra.
แล้วก็โรมานะคะหน่อยนึงนะคะ
Kan ikke så vi dempe smaken på fisken heller. Vi må ha litt.
เราอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะเพราะมันจะไม่ได้รสชาติเนื้อปลานะคะเขาบอกเราต้องใส่นิดนิดนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ
Ikke for mye. Ikke for mye krydder. Sånn, og så må vi ha grønnsaker.
เพราะว่าเราต้อง ใส่ เราจะได้รสชาติจากเนื้อปลาด้วยนะคะเนื้อปลานะคะถ้าเราใส่เยอะเกินไปเราก็กินแต่ครีดเดย์ใช่ไหมคะเราก็กินแต่เครื่องปรุงนะคะมันก็ไม่อร่อยนะคะเขาบอกนะคะ
Skal vi ha selleri?
แล้วก็ เขาเรียกต้นภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ อันนี้เขาเรียกซาลาลีนะคะ ต้นซาลาลี ต้นซา
Stamselleri.
เอามาพอไทยแบบติแกว่าให้เตยแมนพนดเดซาลาลี
Sånn.
นี่นะคะเป็นผักในแบบนี้นะคะพี่ชอบกินมากเลยแล้วก็ลดความอ้วนได้ด้วยนะคะเนี่ย นี่นะคะลดความอ้วนได้ด้วยนะคะเอามาปั่นนะคะเอามาปั่น มันเป็น อย่างดีมากค่ะลดความอ้วนปั่นใส่กับแครอทนะคะ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูสักวันหนึ่งนะคะ ไอ้นี่นะคะเขาเรียก celery นะคะ celery นะคะ
Skjærer vi den helt ned til rota, der er det masse smak der. Nesten det.
And celery and
Vi utnytter siste biten her.
ก็ตัดอย่างนี้นะคะ
Sånn.
นี่นะคะ
Sånn. Og strør vi over fisken. Litt imellom sånn. Godt utover. Her er satt fin smak. Frisk smak.
เขาบอกว่าใส่ตรง กลางหน่อยนะ
Da kan godt legge noe oppå selve fisken og så
คะแล้วมัน จะ มีความรู้สึก
trekke inn.
ได้รส กลิ่นหวาน อมหวาน
Jeg trekker inn i fisken, må du si.
แล้วรสของ celery ลงไปนะคะ
Sånn. Det var den. Og så må vi ha
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็
paprika.
ที่ลืมไม่ได้ก็คือพริกหยวกหวานนะคะพริกหยวกหวาน
Rød paprika. Jeg skjærer bort en liten en der.